ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต ไลฟ์ไม่รอบนะฮะไลฟ์ไม่รอบนะ รถติดเนาะ นะ แวะเยี่ยมชมเนาะ เป็นการไฟฟ้านะครับ อำเภอบ้านบึงนะครับ แล้วก็แวะเยี่ยมชมเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่าน ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตแวะเยี่ยมชมก่อนนะท่านเนาะขออนุญาตแวะเยี่ยมชมนะครับในการปฏิบัติหน้าที่เนาะ ผู้กองอะไรนะพี่
กองสุรพล
สุรมุนสุรพลใช่ป่ะครับ กองสุรพลนะ เราเข้าแวะเยี่ยมชมเนาะท่านกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับเราไปท่านนะให้กำลังใจท่าน นะ เห็นไหม อันนี้เป็นแยกนะครับ การไฟฟ้านะครับอันนี้ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับแล้วก็เป็นอำเภอบ้านบึงนะครับ เห็นไหม ท่านผู้กองนะครับ สุรพลนะครับผู้กองสุรพล นะ รถติดนะ ติดเลย ช่วงนี้เป็นช่วงโค้ง นะครับเป็นช่วงโค้งเห็นไหม เป็นช่วงโค้งมาเลยเห็นไหม โค้งมาเลย แล้วบริเวณนี้ เป็นที่กลับรถนะครับ เห็นไหม ไอ้ตรงนี้นะ เป็นที่กลับรถเห็นไหมที่กลับรถเห็นไหม กลับรถ เห็นไหมกลับรถ รถติด ป้ายนะ ป้าแต่ป้ายชื่อท่านผมไม่เห็นนะ บริเวณแยกนะครับแยกนะที่กลับรถนะครับอันนี้ทางเข้า ทางเข้านะครับทางเข้าแล้วบริเวณนั้นเป็นที่กลับรถ นะที่กลับรถ แล้วรถจะติดเนี่ยเห็นปะติด เห็นไหม เห็นปะที่กลับรถ เห็นไหมที่กลับรถ ยาวเลย ผู้กองสุรพลนะครับ พอดีผมมาบังเอิญประสบพบเจอเนาะแล้วก็ เข้ามาแวะเยี่ยมชมในการปฏิบัติหน้าที่เนาะ นี่นะ ชะลอความเร็วนะครับ นี่นะเห็นไหม ติดยาวเลยเห็นไหม นู่น นู่น ยาวเลย นะอันนี้บริเวณโค้งนะบริเวณนั้นเป็นโค้งนะเป็นโค้งมานะอันนี้ยาวเลย มันจะติดกันยาวเลยคันนี้ ยาว เนี่ยฮะ อยู่ใส่กับรถ ชื่อท่านอยู่นู่นเนาะสภ.บ้านบึงนะครับ เดี๋ยวขอข้ามนะครับ อันนี้เป็นชื่อท่านเลยนะฮะ ผมไม่ได้ขัดขวางเขานะอันนี้เขาจะมีกลวยนะ มีกลวยกั้นอยู่นะอันนี้เธอกลับรถเห็นไหม เธอกลับรถนี่เห็นปะติดนู่น ยาวเลยนู่น รถติดยาวเลย นะ นี่ ตรวจขันวินัยจราจรนะวัดแอลกอฮอล์เขาวัดแอลกอฮอล์ตอนเช้าด้วยเหรอ นะฮะประมาณ 11 โมงนะเขามีใครผมว่าไม่น่าจะไม่มีใครดื่มนะ บริเวณนะ ร้อยตำรวจเอกนะครับสุรพลนะครับพลนอกรองนะครับท่านรองเนาะ ท่านรอง หากพบเจ้าที่ทุจริตหรือปฏิบัติ ประพฤติมิชอบแจ้งนะครับพันตำรวจโทนะครับเอกชัยนะครับ บ้านบึงนะบ้านบึงกล้องจะมีตัว หนึ่งตัวนะครับ เป็นหนึ่งตัวนี่ หนึ่งตัว อันนี้สายจะต่อมานะยาว หน้าไปถึงรถต่อถึงรถเลย นะฮะ นู่น ติดไหม ยาวเลยนี่เริ่มชะลอไปแล้ว ติดนะช่วงนี้ติด ไอ้พวงแบตนะครับไอ้ตัวพวงแบตที่ต่อไปถึงตัวนู้นนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะเราไม่เคยเห็นเนาะ เดี๋ยวไปถามผู้กองอีกทีก็ได้ อะไรพี่ อะไรพี่ ผมไม่เข้าอยู่แล้วผมรู้อยู่แล้วครับพี่จะปฏิบัติหน้าที่ไปเถอะ นะ เอาเข้าตายครับพี่เอาเลยเต็มที่เลย เดี๋ยวถามผู้กองเนาะเดี๋ยวไปสอบถามผู้กองดูว่าลักษณะแบบนี้มันเป็นลักษณะแบบไหนนะ เนี่ยตั้งด่านเขาอยู่ระหว่างโค้งนะครับยูเทิร์นกลับเนี่ยเห็นไหมยูเทิร์นกลับแล้วก็รถติดอัดนะครับนุ่น ยาวเลย เนี่ยให้ชมบรรยากาศนะ ให้ชมบรรยากาศ ไอ้รถติดนะฮะนี่ติดยาวเลย นะ เห็นไหม อันเนี้ยเวลาเขาตั้งเวลาท่านตั้งด่านทีไรเป้าประชาชนก็เดือดร้อนนะเห็นไหมการเดินทางมันก็ไม่สะดวกนะ เห็นไหม ท่านตั้งเนี่ย ทำให้คนที่กำลังสัญจรไปมาที่กำลังจะ กลับบ้านหรือกลับไปที่ทำงานหรือไปส่งอุปกรณ์นะครับเนี่ยแล้วก็จะติด เห็นไหม ดูผู้กองดีกว่า
ยิบด้วย
ฮะโอ้มันรุ่นลงพี่มันรุ่นลง
มีอะไรตรวจสอบได้
อันนี้นะ เดี๋ยวนะผมก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับผู้กองเนาะนะครับสุรพลนะครับยกไหมมาผมนะเนี่ยเมื่อกี้รถมันติดเดี๋ยวพี่ดูดิ
สวัสดีครับ อ๋อไม่มันจะเป็นช่วงที่ออกมาจากไฟแดงนะ
เหรอ
ก็เนี่ยมาเราก็ดูถ้ามันยาวเราก็ระบายรถออก
เหรอ
ตอนนี้เราก็จะตรวจพวกสุ่มตรวจใบขับขี่แล้วก็ภาษีประจำปีครับตอนนี้ทางขนส่งก็มีหนังสือมาให้เราช่วยดูเรื่องการต่อรถภาษีรถเส้นนี้จะเส้นใหญ่รถใหญ่เยอะ
อย่างบางคนนะพวกประโยชน์สาธารณะนะ
ได้
เพราะว่าบางคนปั๊บมามีการจองเนี้ยจองการทำใบขับขี่ถูกต้องไหม
อ๋อไอ้ใบขับขี่เราก็ต้องมาตรวจสอบเขาอีกครับในแอปว่าบางคนเขายังใบขับขี่ขาดก็เพ
อ่า
แต่เราก็มาตรวจสอบว่าเขาได้ไปจองแอปจริงไหม
อืม
มันเช็คกันได้ไง
ไม่ใช่
ส่วนใหญ่จองแอปไว้เราก็ผ่อนผันไป
แล้วหาในแอปใช่ไหมหาว่าสามารถเช็คได้ แล้วก็จะ ผ่อนผันไปใช่ไหมส่วนใหญ่เลย
ครับเพราะเราต้องตรวจสอบในแอปนะไม่ใช่ว่าพูดมาเฉยๆไม่ได้
อ่าฮะ เราต้องตรวจสอบกันดูว่าไม่ได้
ใช่ บางคนเขาก็ให้ดูในโทรศัพท์มือถือเลยเรามาเช็คดูได้เลย ตัวนี้จองต้องจอง
อ๋อส่วนใหญ่เนาะ
แล้วภาษีประจำปีนี่อยากให้ทำด้วยเพราะมันจะทำพรบด้วยนะ เพราะถ้าส่วนใหญ่ถ้ารถบริษัทมันจะไม่ค่อยมีปัญหา
อ๋อไอ้นะไอ้ผู้กองผมอยากสอบถามหน่อยดิไอ้กล้อง
เรื่อง
ตัวเนี้ยเราเห็นหมดใช่ไหม
ขอโทษนะพอดีรถส่งไลน์มา
อ๋อ ไอ้รถนะ
ว่าไงว่าไง ไอ้กล้องเหรอ
ใช่
กล้องก็พุ่มกับแอบดูอยู่ในกล้องนั่นเองเพราะมันอยู่ในโทรศัพท์มือถือพุ่มกับด้วย
อ๋อ อ๋อรถ
ผมก็จะพยายามส่องขาเข้า กับขาออก ไอ้เผื่อรถใช่ไหมรถ ทำผิดเราเรียกไม่ทันอย่างเงี้ยเราก็มี เพราะเราเช็คย้อนหลังได้ สมมติว่ารถฝ่าด่านหรือรถอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่น่าผมไม่น่าผ่าหรอกผมว่ารถมันติดขนาดนี้ไม่น่าผ่าหรอก
ก็ต้องที่ถ้ามันโล่งๆมา
มาครับเดี๋ยวครับแป๊บ
ถ้ามีอุบัติเหตุถ้ามีการนี้มามันก็ต้อง
อันนี้เพื่อประโยชน์
แล้วพี่ตรวจสอบรถ
อันนี้เพื่อประโยชน์สาธารณะผมไม่ถ่ายพี่นะเพื่อประโยชน์สาธารณะอันนี้ท่าน
ครับ
อันนี้
เรียกรถมานะอันนี้ภาษี
ภาษีขาด
ภาษีเขาต่อเขาลืมติดไว้หน้ารถ
ลืมติดหน้ารถให้เขาขาด
อันนี้เขาพี่ให้เขาส่งทางไลน์มาให้พี่ดู
นี่เขาต่อแล้วเขาส่งมาให้ดูว่าต่อ
อ๋อสูตรเขาต่อแล้ว
ว่าต่อจริงไหม
แล้ว
อ๋อ
ไปดูได้ของเขาขาดตั้งแต่มีนา
ที่มีหลักฐานให้ดูว่าเราต่อแล้วเรียบร้อย
เราต่อแล้วว่าไปกัน
ได้ต่อจริงไหม
อันนี้ก็ว่ากล่าวตักเตือนไปให้มาติด
แต่พี่ ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
พี่ก็เลยบอกเลยบอกว่าให้ว่ากล่าวกันไป
มาด้วย ไม่บางพูดนะผู้กอง
นะ
บางคนนะบางท่านนะเขาไม่ค่อยว่ากล่าวตักเตือนแล้วไม่พูดหรอกส่วนใหญ่จะเขียนไม่สั่ง
โอ้ยเขียนไปก็พี่เขาก็นั่น
จริงนะ นะ
เราอยากให้ทำจริงแค่นั้นสมมติว่านี่มันเขาก็ทำพรบใช่ไหมเผื่อเป็นอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยอย่างนี้เป็นอุบัติเหตุรถชนขึ้นมาอย่างเงี้ยของพี่เขาไม่มีแต่เขาได้ทำแล้ว
อือฮึ อือฮึ
มันก็ยังเบิก ได้ใช่ไหม
ได้อยู่ ได้อยู่
แต่เขาผิดแค่ไม่แสดงคือหมายเสียภาษีประจำปี เราก็ออกไปสั่งให้ก็ได้แต่เราก็ว่ากล่าวไปแต่งวดหน้า
ได้
ครับผม
ทีหลังก็ให้เขามา
ครับเดี๋ยวมันจะกลับไปก่อนครับโอเค
ยิงเลย
เดี๋ยวตามกลับไปพี่เดี๋ยวตามไปครับผม
ครับ นะครับ ครับขี่ของมา
เอาไปขี่เขาไปได้เลย
ไปดูกันก่อนได้ไหม
เอาเหรอ
เราก็เอาไว้ก่อนนะ
เอาก่อนนะรถหนี
ไม่ อะไรขอให้เราคืน
โอเคครับ
โอเคไปโอเค
นี่นะอันนี้ก็แวะเยี่ยมชมเนาะของบ้านบึงเนาะ
เนี่ยก็โล่งแล้ว
ผมผ่านมา
ก็จะมีอยู่ช่วงที่ออกไฟแดงมาเพราะมันจะไปออกกันอยู่ตรงนู้นแล้วไงใช่ไหม
นะใช่
พอมันตีโค้งมาปุ๊บ ไม่มาตอนช่วงนั้นเราก็เป็นการ
เนี่ย
ยั้งเขาหน่อยเพราะออกไฟแดงมาเขาจะวิ่งมาเร็วมากถ้าไม่มีด่าน
บางคนมาเร็วนะตองผมเห็นนะผมเห็นมาเร็วนะมาเสร็จว่าจะถึงโค้งนี้พับจักเลย
มาเร็วครับเส้นนี้เร็ว แม้เราไปยืนดูฝั่งนั้นก็ได้เขาจะวิ่งแอบขวามาใช่ป่ะวิ่งขวามาพอไม่เห็นด่านปุ๊บเขาจะชะลอแล้วเขาจะปาดเข้าข้างใน
ไอ้น้องใหม่ที่มาเพิ่งมาจบใหม่ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม
อันนี้น้องฝึกงานมาฝึกงานด้วย
ใช่ไหม เพิ่งมาใหม่นะเพิ่งจบอ่ะนะที่ว่าแล้วหมุนกำลังเหรอ
ครับ มาฝึกงานมา ที่จะจบเดือนนี้แหละครับ
อ๋อ
เขามาฝึกงานน้องเขามาฝึกงาน
น้องใหม่ก็ฝึกหัดฝึกงานเนาะช่วยงานเนาะ
โอเคนะ
ก็ขอบคุณมาก
โอเคมีอะไรสอบถามได้ครับ
มาก นะตอนนี้ถ้ามันรถมันติดมากก็ผู้กองก็พยายามชะลอหน่อยไอ้ปล่อยหน่อยครับเพราะว่ามันโอ้โห
ครับ โอเคแล้วก็นี่เดี๋ยวพี่ก็ดูเนี่ยเดี๋ยวมาปุ๊บเราก็ค่อยๆระบายรถ
นะ แต่นะตรงนี้คือไม่มีการปรับข้างทาง
ไม่มีครับไม่มีเพราะตอนนี้เราก็ออกไปสั่งให้ไปเสียที่โรงพักหรือไม่ก็ไปที่ธนาคาร มันจะมีในใบสั่งเนาะ
ที่มีใช่ไหม
ใบสั่ง ตอนนี้ พอเราเขียนใบสั่งเสร็จเราก็ไปลง PPT ที่PTM ไม่ใช่ PPT PTM ที่โรงพัก
อือฮึ
แล้วเราก็จ่ายในกรุงไทยได้เลย
อย่าง ท่านผบ.หรือท่านอะไรผมลืมแล้วมีคำสั่งบอกว่าถ้าภายใน7ภายใน15 วันไม่ไปชำระหรือ7 วันไม่ชำระที่ออกหมายจับจริงไหม
อ๋ออย่างนี้มันต้องมีหมายมันต้องมีนั่นก่อนดิใบเตือนก่อน
ไปเตือนก่อนใช่ไหม
ใช่ต้องส่งใบเตือนไปตามที่อยู่ของเขา
ถ้าสมมติ ผู้กองอย่างสมมติว่าคนที่ไม่ คนที่ไม่เรียนบ้านนะเขาอยู่ต่างจังหวัดเงี้ยเขาไม่เคยกลับบ้านเลยเงี้ยทำไงครับเนี่ยเพราะส่วนใหญ่เขาจะส่งไปทางเนี่ยบ้านเราใช่ไหม เราไปบ้านนอก
ใช่ตามที่อยู่ตามนั่นแหละ
แล้วคนที่บอกไม่รับอ่ะเขาจะไม่รับจะไม่รับทราบรับทราบว่าให้ไปเสีย
ไม่แล้วไอ้ทาง ที่บ้านเขาก็ต้องมีคนอยู่
อืม
ใช่ไหมญาติพี่น้องเขาต้อง แจ้งอยู่แล้ว
อืม
นอกจากเขาจะเป็นข้ออ้าง เอาสมมติว่า
เหรอ บางคน
บ้านเราอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย
เออ
มันก็ต้องมีคนไปรับใช่ไหม
เออ บางคนว่า
ถ้าไม่มีคนรับมันก็ต้องตีกลับ
บางคนก็มีนะบอกว่าไม่กลับบ้านเลยเงี้ยไม่ทะเลาะกับพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรเงี้ย
ญาติพี่น้อง ไง
ใช่ไหมมันก็มีนะไม่มีนะมันก็มี
มันถ้าไม่มีคนรับผมก็ต้องตีกลับนะ
ฮะ
มันก็ต้องตีกลับ
เหรอไม่ใช่ตีพอตีกลับเสร็จปั๊บบอกออกหมายจับเขาเลยเงี้ย
ไม่ใช่ออกหมายเตือนสองครั้ง
หมดเลย
สองครั้ง
เอาอะไร เอาอันนี้ผมพูดไปเฉยนะเรื่อยๆนะ
แต่ที่จริงผมว่า เขาคงไม่จับหรอกแต่ถ้าจับก็คงจะเป็น เรียกครั้งที่สามหรือ
จะจับแล้วมันจับก็เกินไปแหละ
เรามาเช็คประวัติคนที่โดนออกหมายไม่ใช่คนที่ออกใบสั่ง มันกี่ครั้ง ใช่ไหมมัน10 ครั้ง20 ครั้งมันก็ไม่ใช่นะ ทั้งครั้งสองครั้งสามครั้งนี่ผมว่า
อืม
ตำรวจคงจะไม่ใช่ทำที่จะไปออกหมายจับกันเนี่ยเพิ่ง
ก็ผมว่า
โดนค้างใบสั่งสองสามใบอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อ
ไม่รู้นะในความคิดของผมนะ
ก็ถูกก็ถูก
แต่ถ้าเฮ้ยไอ้นี่ปีหนึ่งล่อไว้20 30 ใบไม่ยอมไปเสียเลยก็ไม่ใช่
อืมก็ถูก
เนาะ
ครับถูกก็โอเคอะก็
ไปโดนพินิจแล้วแต่โทษไป
แต่ย้ำนะบริเวณนี้คือไม่มีการ
โอเคนะ
ปรับข้างทางนะครับพูดตรงๆว่ามีการปรับข้างทาง นะ บ้านบึงนะครับบ้านบึง นะครับผมก็ผ่านมานะมันอยู่โค้งพอดีเลย วันนี้มาหาเรื่องเจ้าที่นะ มันอยู่โค้งเห็นปะเลยโค้งมาปั๊บจ้าตรงนี้เลยจ้าอย่างนี้เสร็จปั๊บเป็นที่ยูเทิร์นกลับพอดีเลยปุ๊บ วันนี้จะยูเทิร์นกลับตรงนี้ไม่กลับละไปเส้นอื่นเลย เนาะอุ้ย3% แล้วแบตจะหมด เนาะ ผู้กองนะครับผู้กอง สุรพลนะครับ บริเวณนี้ไม่มีการปรับข้างทางนะครับ ให้ชมบรรยากาศผู้กอง ให้ชมภาพบรรยากาศนะครับ เอาไปเป็นไรอ่ะ โดนอะไร ไม่โดนใช่ไหมเอาเลย ในหน้าเราก็เป็นการนำเสนอนะครับนำเสนอในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับ เราไม่มี อคติกับเจ้าที่นะเราแค่เป็นผู้นำเสนอนะครับเดี๋ยวแบตผมก็จะหมดแล้วนะครับ อันนี้เขาตั้งทุกวันไหมพี่ เขาตั้งทุกวันไหม เขาตั้งทุกวันไหม
บางวันก็2 วัน วันเว้นวัน
ฮะ มีซอยอีก
ครับย้ายจากนี้ก็ไปในซอย
อ๋อย้ายจากนี้ไปอยู่อีกซอยทีนึง
ไปทางบ้านโป่ง
อ๋อ อ๋อไอ้นี่เขาแยกเลยนะแยก
แยก M16
แยกโอ้แต่โหดจังเลยอะ <laughs> แยก M16 นะบริเวณนี้นะติดกับการไฟฟ้านะครับ ผมก็ขออนุญาตยุติในการไลฟ์ผมก็เดินทางต่อนะครับก็กราบสวัสดีทุกท่านนะที่เข้ามารับชมนะฮะเพื่อประโยชน์สาธารณะไม่มีอคติเจ้าที่เจ้าที่ทำถูกขอให้ทำไปนะครับก็อย่างว่าแหละมีสองด้านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสวัสดีครับ